สวัสดีครับ NK Thailand นะครับ วันนี้อยู่ที่สะพานแดงจังหวัดสมุทรสาครนะครับ บรรยากาศที่เอ่อ NK Thailand ไม่ได้มาโอ้หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ทำเริ่มทำคลิป เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วมาอยู่นะครับ นี่ก็คือ เอ่อบรรยากาศล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ่อสามสิบ นะครับกรกฎาคม สองห้า หกเจ็ด ก็ได้มาเยือนสะพานแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ แต่ก่อนผมก็อยู่ที่นี่นะครับหนุ่ม NK แต่ก่อน ตอนนี้ก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ศรีสะเกษก็ได้มา บันทึกคลิปนะครับ วันนี้ได้กลับมาสมุทรสาครเข้ามาถ่ายคลิปให้กับผู้ชมได้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งที่สะพานแดงจังหวัดสมุทรสาครนะครับ นี่นะครับคือตรงที่ทางออกไปตรงกลางทะเลนะ จะมีสองฝั่งนะครับสะพานแดงที่ทำใหม่นะครับด้านแต่ว่าเรามาอยู่ทาง ทางฝั่งนี้นะครับ จะจะสังเกตว่านักท่องเที่ยวจะเยอะเดี๋ยวถึงฝั่งนู้นเพราะว่าเป็นสะพานใหม่ สีตรงนี้อาจจะซีดลงนิดหนึ่งนะครับ มาดูหน้าหนุ่ม NK หน่อยครับไม่ได้เจอกันนานเลยช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็น แอดมินอีกคนนะครับที่คอยอัพคลิปแล้วก็ดูแลทางช่องนะครับ ก็ฝากสนับสนุนช่อง NK Thailand ด้วยนะครับผมสำหรับแอดมินผมอยู่ด้านหลังนะครับนะ คอยอัพคลิปต่างๆนะครับใน วิถีชีวิตบ้างหนังกลางแปลงบ้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปทางช่อง NK Thailand ก็อย่าอย่าทิ้งกันนะครับ ก็ยังคิดถึงกันเสมอนะครับสำหรับ เอฟ ซี NK Thailand นะครับนี่คือบรรยากาศ ช่วงประมาณหกโมงของ วันธรรมดานะครับวันนี้เป็นวัน อังคารนะครับที่สามสิบหลงวันหลงเวลาอีกแล้ว นะครับบรรยากาศลมนะครับลมอาจจะอันนี้หน่อยลมแรงนะครับ ถ้าเราได้มากลางวันอาจจะเตรียมหมวกเตรียมร่มหรือว่าเตรียมครีมกันแดดมานะครับ ตรงลานจอดรถทำใหม่ นะครับทำใหม่ ช่วงมีนาที่ผ่านมาเนี่ยเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนกนางนวลเยอะมากนะครับเหมือนบางปูเลยย้ายถิ่นฐานมาตอนนี้ก็ ไม่มีนกนางนวลแต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาต่อเนื่องนะขนาดขนาดเป็นวันธรรมดานะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยอยากให้ดู นะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี เย็นๆนะครับ แต่มันก็จะมีเหนียวหน่อยเพราะว่าเป็นลมทะเลนะครับ สวยนะครับ มันมีเอ่อ มีปั่นจักรยานได้ด้วยนะครับเช่าจักรยานชั่วโมงละยี่สิบบาท นะครับ ไม่มีฝนนะครับวันนี้ดูแบบ อากาศกำลังดีนะครับมีร้านอาหารมีที่พักนะครับ ถือว่าครบวงจรมีของฝากจาก ชาวบ้านนะครับ ที่มาขายเองนะครับประมงพื้นบ้านนะครับ นี่คือตรง กลางเราสามารถเดินไปชมทะเลใกล้ๆแบบใกล้ชิดได้นะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวกำลังเดินมา เป็นเป็นครอบครัวนะครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นที่สร้างใหม่นะครับแต่ก่อน จะมีฝั่งนี้ แต่ก่อนจะมีด้านหลังนะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่ไกลมาก ตรงนี้ก็ปิดปรับปรุงตอนที่มารอบนั้นนะครับ รอบนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยสวยงามเลยนะครับ สะพานแดงสมุทรสาคร เดินไปถึงศาลกิมซินนะครับสักการะเจ้าแม่กวนอิมได้องค์ใหญ่ เจ็ดร้อยเมตรนะครับ ถ้าถ้าเดินตรงนี้ไปตรงๆนะครับ เราเดินมาจากด้านนี้นะครับเราจะเดินไป
เพราะว่ากำไลข้อมือหนูหายไปไหน
บรรยากาศดีนะครับ ทุกช่วงเวลาก็จะมีนกนางนวลให้ชมนะครับ ช่วงนกนางนวลเยอะนะโอ้โหผมมาช่วงมีนานี่ การค้าการขายที่นี่ดีมากๆนะครับ คึกคักนะครับเรียกว่าที่จอดรถนี่คันละยี่สิบนะครับ ชาวบ้านก็ตรงนี้ก็ ชาวประมงชาวบ้านที่นี่ก็มีรายได้ในส่วนของการค้าการขายนะครับนักท่องเที่ยวมาช่วงเย็นๆอย่างนี้แหละครับ มาดูนกว่าไม่ไกลกรุงเทพนะครับสะพานแดงนะครับอยู่ตรงตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับ เข้ามาในซอยพันท้ายก็ได้หรือว่าจะเลียบ ถนนทะเลบางขุนเทียนมาก็ได้นะครับ ดู จี พี เอส เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ดู จี พี เอส ได้นะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ คือจะสวยนะครับ อ่าเราเห็นทะเลแบบโล่งๆสบายๆอากาศดีนะครับ พาครอบครัวมาพักผ่อนเราไม่ต้องไปไกลมากนะครับ ขับรถไม่ไกลไม่เหนื่อยกับการขับรถไม่เหนื่อยกับการเดินทางก็มาเที่ยวที่ สะพานแดงที่สมุทรสาครกันได้นี่นะครับคือโซน ที่พักโซนร้านอาหารนะครับ มานั่งพาครอบครัวมา พักผ่อนนะครับ ของกินเยอะนะครับเป็นอาหารทะเลปลาลอยนะครับที่สมุทรสาคร มาแวะเวียนกันนะครับสำหรับวันนี้ NK Thailand ต้องขอขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปนี้แล้วก็ สนับสนุนช่องของ NK Thailand นะครับพบกันในบรรยากาศต่อไปนะครับ สวัสดีครับ